ทางด้านเจ้าหนุ่มวายุกับนรี กำลังมุ่งหน้า หวังไปตามพ่อเฒ่าสน กับยายสา ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้องสำหรับค่ำคืนวันนี้ กราบขอบคุณ สำหรับทางด้าน เจ้าภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับทางด้านคุณแม่ทองแสมนุ่นเสียงเพราะนะครับ ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อนุ่มคุ้มครองครอบครัวของท่านให้มีความสุขความเจริญพร้อมด้วยพี่น้องทุกท่านที่ชมด้านหน้าเวที และพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ คืนวันพรุ่งนี้ไปพบกับพี่น้องชาวเขตอำเภอสามโคกตลาดโรงเกลือจังหวัดปทุมครับพี่น้อง สำหรับเรื่องนี้ก็เพิ่งจะทำการแสดงเป็นครั้งที่สองครับพี่น้อง ก็กำกับการแสดงโดยแม่ครูดวงแก้วคุณปนัดดาคุณสันโตสนะครับพร้อมด้วยพระเอกสอนรามน้องน้ำเพชร ความดีมีอยู่แล้วฝากไว้ด้วยมีงานครั้งคราวใด อย่าลืมทีมงานสอนรามน้ำเพชร 062 442 2494 ไม่ว่าจะเป็นการแสดงลิเกทำขวัญนาคนะครับ หรือเทศมหาชาตินะครับติดต่อสอบถามราคากับแม่ครูดวงแก้ว ฟังการเพลงจากทีมงานผู้ค่ารับร้องของคุณสมานบุตรจันทร์ ช่วงนี้ก็ให้น้องติ้วนะครับสลับจับเปลี่ยนกับคุณมนตรีตำรวจเหล็กครับร่วมบรรเลงกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร และแล้ววายุกับนรีก็มุ่งหน้า เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับเรา